บันทึกยอดยกมา เมื่อเข้ามาที่โปรแกรมแล้วนะคะ คลิกเลือกบันทึกเงินเดือนยกมาค่ะ จะได้สาขา ศูนย์ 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 สำนักงานใหญ่นะคะ เดือนปีคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ห้า แปด ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ จากนั้นกด เอฟ สาม เพิ่มนะคะ รหัสพนักงานใส่จุด Enter ค่ะ เลือก ศูนย์ หนึ่ง สุขใจเก่งมากค่ะ จากนั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าระบบจะทำการรันข้อมูลมาให้นะคะ เงินเดือน ห้าหมื่น บาทค่ะ ประกันสังคม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ จากที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ภาษี สามพัน บาทค่ะ ในที่นี้ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเติมภาษีหักณที่จ่าย สามพัน บาทค่ะ จะได้ยอดสุทธิเท่ากับ สี่หมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ จากนั้นกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ